สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะต้อนรับท่านผู้ชมกลับเข้าสู่ช่องข่าวสีสันข่าวดาราเช่นเคยนะคะสำหรับข่าวแรกในบ่ายวันนี้ เราจะมาดูพระเอกหนุ่มมาริโอเมาเลอร์นะคะ สวมบทเป็นผู้บ่าวไทยบ้าน หว่านแหหาปลาใส่เสื้อปุ๋ยแล้วหล่อออร่าสุดๆเลยค่ะทำเอาแฟนๆแอบกรี๊ดกราดกันสนั่นเมื่อหนุ่มมาริโอเมาเลอร์ได้ออกมาร่วมรายการเซียนหรั่งนะคะของนักแสดงและยูทูบเบอร์หนุ่มลูกครึ่งหัวใจอีสานเซียนหรั่งหรือโน่ภูวเนศสีชมพู ซึ่งทำเอาหลายคนขำลั่นไปไม่คิดว่าจะเห็นมาริโอมาในรายการนี้ด้วยลุคบ่าวไทยบ้าน พร้อมแห่แซวลั่นผู้ชายอายุ 35 ปี ที่อยู่กับแก๊งเด็ก 20 กลางๆไปปลายๆแต่ดูเด็กกว่าหล่ออะไรขนาดนั้นนะพ่อคุณค่ะเป็นที่ฮือฮากันเพราะเป็นภาพที่หาดูยากเหลือเกินนะคะสำหรับพระเอกหนุ่มมาริโอเมาเลอร์นะคะที่ออกมาร่วมรายการของเซียนหรั่งนักแสดงและยูทูบเบอร์หนุ่มลูกครึ่งหัวใจอีสานนะคะและถูกแซวว่าเป็นคนที่อายุ 35 ปีกับในแก๊ง 20 กลางๆไปปลายๆนะคะแต่ก็ดูหน้าเด็กกว่าคนอื่น และก็ได้โชว์ลีลาการหว่านแหนะคะซึ่งได้ปลาตัวใหญ่มากๆงานนี้ก็สร้างความฮือฮานะคะเรียกว่าทั้งหล่อนะคะแล้วก็เก่งอีกด้วยในมาดของนักหว่านแหและใส่เสื้อสีแดงเป็นเสื้อของปุ๋ยนะคะใส่แล้วใครๆก็ชมว่าหล่อมากและผิวหน้าก็ดูอ่อนออร่าด้วยค่ะและภาพที่ว่านั้นจะเป็นอย่างไรเราไปชมพร้อมๆกันเลยนะคะ